ถ้าคุณได้ลุยใน arena ระดับสูงช่วงนี้นะครับ คุณจะอาจจะได้เห็นทีมนี้นะครับค่อนข้างจะบ่อยเลย เป็นทีมที่เป็นซีลอน แล้วก็ตัว heal ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงกันไปได้นะ แต่ว่าตัวหลักๆที่เขาจะใช้กันก็จะเป็นล็อกสตาร์กับพาเฟ่แคนดี้ส่วนอีกตัวเนี่ยก็เปลี่ยนตั้งแต่ลูกมังกรจนถึงสมุนไพรอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะมีแค่แท้งสองตัว ซึ่งเป็นซีลอนตัว damage หลัก แล้วก็ตัวโฮลี่นะครับเอามาดูดซับ damage เฉยๆ แล้วก็ในทีมนี้จะเป็นการปรับปรุงมาจากทีมที่มีตัวซอเบนะครับเป็นตัว damage หลัก แล้วก็พอตายไปจะเปลี่ยนเป็นซีลอนเนี่ยเขาเปลี่ยนให้กลายเป็นซีลอนเนี่ยเป็นตัวยืน damage หลักแทนนะครับ แล้วก็ให้ heal สามตัวเนี่ยยื้อชีวิตซีลอนจนถึงช่วงประมาณ สามสิบ วินะครับ ช่วงนั้นนะซีลอนจะค่อนข้างจะโหดมาก แล้วก็จากการที่ damage ไปตกที่ซีลอนนะครับเขาจะต้องเปลี่ยนตัวสมบัติให้กลายเป็นตัวตำรานะครับหรือจะเป็นสัญลักษณ์อัศวินก็ได้ แล้วก็มีตัวนกหวีดกับนาฬิกา ซึ่งการจะทำทีมนี้ได้เนี่ย ก็คือต้องทำตัว candy ให้ได้ถึง สามสิบ ด้วยนะครับ ไม่งั้น damage ตัวที่เป็น damage หนักอย่างซีลอนอาจจะไม่มีพลังทำลายไม่พอที่จะจบเกมนะครับ ในส่วนของท็อปปิ้งก็จะเหมือนเดิมคือซีลอนเนี่ยลดเสียหายให้สูงที่สุดนะครับ โฮลี่ cool time ล็อกสตาร์ cool time ที่มีอ่าออฟลองเป็นคีห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวพาเฟ่แคนดี้ก็จะเป็น cool time ออฟลองลดเสียหายนะครับ ตัวเจ้ามังกรก็เหมือนเดิมนะครับ cool time ที่ไม่มีลดเสียหาย หรือถ้าใช้ตัวสมุนไพรก็ใช้เป็น cool time ที่มีลดเสียหายได้นะครับเดี๋ยวจะไปลองตีให้ดูกันนะครับ ทีมนี้ข้อ ข้อหลักๆเลยนะที่เป็นที่เป็นโดดเด่นก็คือ เวลามันไปเจอกับทีมที่เป็นตัว damage หนักๆอะทีมนี้มันจะต้านไหวเพราะว่ามันไม่มีตัว damage นะครับมาแบบทำให้ตายเร็วแล้วก็มีตัว heal ถึงสามตัวนั่นเองนะครับ
กระโดดมันยันเช้า
แต่ข้อเสียหลักก็จะเห็นชัดๆเลยนะ ก็คือการที่ฝาก damage ไว้ที่ซีลอนมากเกินไปเนี่ยหมายความว่าถ้าซีลอนโดนเก็บ หรือว่าในช่วงท้ายนะครับ damage มันสูงไม่พอเนี่ย มันจะกลายเป็นเกมที่เสมอ หรือว่ามีโอกาสแพ้ได้ในที่สุด แต่ว่าเวลามันไปเจอกับทีมที่ damage หนักๆเนี่ยคือโอกาสที่ตัว damage ตายแทบไม่มีนะครับ เพราะว่ามีแค่ซีลอนกับโฮลี่ นี่ก็จะเห็นข้อความมืดนะครับ ทีมเนี่ยแทบจะเลือดไม่ลดเลยนะจนกระทั่งถึงช่วงท้ายๆของเกม แล้วเราก็จะมาวัดกันช่วงสามสิบปีสุดท้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับรูปแบบทีม แล้วก็แน่นอนนะครับ damage ทั้งหมดจะไปลงที่ซีลอนตามที่เห็นเลย อันนี้ลอยสักทีมอ่ะซีลอนมีโอกาสแพ้ทีมลักษณะนี้นะครับที่ผมเคยนำเสนอไปเป็นสี่นักดนตรีนะ อ่าไม่ใช่นะเป็นการใช้ Stardust ร่วมด้วยเอา Stardust กับแสงจันทร์นะถ้าทีมลักษณะนี้ก็มีโอกาสชนะนะครับ เพราะฝ่ายนู้นจะเป็น damage ที่ฆ่าเราไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นใส่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งใช้ Shining กับตัวแม็กเลมเนตเนี่ยมันจะเจาะจากแถวหน้าเป็นหลักนะครับซึ่งทีมลักษณะนั้นน่ะโฮลี่กับซีลอนจะค่อนข้างแพ้ทาง อย่างที่เห็นนะครับก็คือโอกาสแพ้ทีมที่เป็น damage น้อยมากๆนะ
อวกาศดีไหม
แต่ว่าพวกทีมที่เป็นอะไรอ่ะ มิลกี้เวย์โดนัทอะไรพวกนั้นน่ะก็คือโอกาสชนะค่อนข้างจะสูงมาก แล้วก็เอาทีมนี้สักทีมนะครับ
เพลงของฉันไม่อาจกำหนดได้ด้วยสีเพียงสีเดียว
ทีมนี้ก็เป็นทีม damage นะ แต่นั่นแหละตามที่บอกนะครับทีมลักษณะนี้ที่มันเน้นตัวแทงมากเกินไปอ่ะเวลาเจอกับทีมที่เป็นเจาะแถวหน้าเนี่ยก็โอกาสแพ้สูงแล้วก็มันน่าจะมีอีกหลายๆทีมที่สามารถจัดการซีลอนลักษณะนี้ได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละจะเห็นจุดอ่อนชัดๆเลยว่าถ้าซีลอนมันแตกไปก่อนก็เนี่ยแพ้ได้ตามที่เห็นนะครับ
ฝากช่วยเหลือด้วย
ข้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้เอง
โอเค reset สักตานะครับแล้วก็เติมตั๋ว เดี๋ยวตีให้ดูอีกสักสองทีมาเป็นอันนี้ละกัน
ร้องกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย
ก็ถือว่าเป็นทีมเล่นสนุกๆนะครับสำหรับคนที่แบบปั้นซีลอนจนสุดนะเอามาเล่นกันได้เลย อาจจะเสียเวลานิดนึงนะ เพราะว่าเกมนึงมันจะจบ ก็คือใช้เวลาเกินหนึ่งนาทีขึ้นไปต้องให้ไปจบที่สามสิบวิ แต่มีโอกาสเสมอสูงนะครับในบางกรณี การใส่ Rockstar ก็ทำให้มีให้เรามีก๊อกสองนะครับ ในการฮิวขึ้นมาสู้เมื่อกี้
ดีไหม
โอเคทีมสุดท้ายนะครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่
ก็ถ้าจะพูดได้ว่าทีมลักษณะนี้เป็นการดึงศักยภาพสูงสุดของซีลอนมาใช้เลยก็ว่าได้นะ เพราะเป็นตัวแบกตัวเดียวในนี้เลย ก็ไปลองดูกันได้นะครับก่อน มันใกล้จะจบเวลาซีซั่นนี้แล้วแหละ อีกประมาณสี่วัน แล้วก็จะบอกว่า arena รอบนี้มันจะมีช่วงเว้นช่วงนิดนึงนะ ก็คือมันจะจบประมาณวันที่แปดใช่ไหมแล้วก็มันจะทิ้งช่วงที่ arena เล่นไม่ได้ไปประมาณเกือบเกือบหนึ่งวันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การอัปเดตวันพุธที่เก้านี้นะ ก็พยายามเคลียร์ตั๋วให้หมดก่อนนะครับ มันจะได้รีกลับมาได้พอดีพอดีในช่วงหลังอัปเดต
ดีไหม
ไปลองเล่นกันสนุกสนุกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะรีซีซั่น arena บวกกับตัวอัปเดต patch ใหม่ก็ไม่รู้ว่าตัวใหม่เข้ามาจะมีการเปลี่ยน meta อีกไหมสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ